สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็จะมีเคล็ดลับมาฝากกับเพื่อนๆนะคะในการที่ทำให้ต้นพืชของเราใบกรอบแข็งแรงนะคะกินอร่อยนะคะสำหรับพืชที่กินใบนะคะเรามาดูวิธีกันเลยค่ะว่ามีตัวใดบ้างที่จะทำให้พืชของเราใบกรอบแข็งแรงแล้วก็กินอร่อยไปกันเลยค่ะวิธีการที่จะทำให้ต้นพืชของเราใบกรอบเคี้ยวอร่อยนะคะนั่นก็คือน้ำฝนเลยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นน้ำฝนนะคะที่สามารถทำให้ต้นพืชของเราใบกรอบใบแข็งแรงนะคะเราสามารถนำภาชนะรองใส่ไว้นะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะไม่ว่าจะเป็นโอ่งใหญ่ๆตุ่มใหญ่ๆหรือว่ากระมังภาชนะต่างๆก็ได้นะคะสามารถลองเก็บไว้ใช้ตอนเลยหน้าฤดูฝนไปนะคะเราสามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะเพราะว่าหลังจากฤดูฝนไปแล้วยากที่ฝนจะตกนะคะก็จะตกบ้างประปรายนะคะช่วงนี้เราก็ลองเก็บไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะนำมาใช้วิธีการก็ไม่ยากนะคะในการบำรุงให้ต้นพืชของเราใบกรอบแข็งแรงแล้วก็กินอร่อยนะคะนั่นก็คือเราจะใช้น้ำฝนนะคะ1ลิตรผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะใช้ได้หมดนะคะสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังสามารถไปบำรุงช่วยให้ใบกรอบใบแข็งแรงนะคะผงชูรสก็มีสารอาหารต่างๆนะคะสามารถช่วยบำรุงแล้วก็ทำให้ใบสดชื่นแข็งแรงแล้วก็ทำให้ใบกรอบได้นะคะ3ตัวนี้นะคะเรานำไปฉีดพ่นนะคะเพื่อเป็นอาหารทางใบให้กับต้นพืชนะคะบำรุงใบใบก็จะได้กรอบแข็งแรงนะคะแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ปลูกพืชที่กินใบนะคะสามารถนำไปฉีดพ่นเพื่อบำรุงใบเขาได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะเราก็ปล่อยไปก่อนนะคะนานๆบำรุงเขาทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็รับน้ำฝนไปเต็มๆนะคะเพราะว่าในน้ำฝนมีค่าไนโตรเจนสูงนะคะเราถึงต้องรองน้ำฝนไว้นะคะเพื่อเก็บไว้ใช้หลังจากที่เลยหน้าฝนไปนะคะเราจะดึงเขากลับมาใช้เพื่อบำรุงใบกันค่ะวิธีการก็ไม่ยากนะคะเราจะนำน้ำฝนนะคะ1ลิตรนะคะใส่ในกระป๋องฉีดพ่นนะคะเพื่อนๆเราจะใส่น้ำฝนไป1ลิตรนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงชูรส1ช้อนชาค่ะใส่ไปเลยค่ะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลัง2ฝานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเขย่าทุกอย่างนะคะให้เข้ากันให้ละลายนะคะเขย่าเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวที่จะนำไปบำรุงใบของต้นพืชต่างๆที่กินใบนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็สามารถบำรุงไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะทำให้ไม้ดอกไม้ประดับของเราใบแข็งแรงแล้วก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะเพราะว่าเราให้อาหารทางใบเขานะคะนี่จะเป็นอีกทางเลือกและตัวเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะในการให้อาหารทางใบต้นพืชของเรานะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีวิธีไหนก็ลองนำวิธีนี้ไปทำนะคะสามารถนำไปใช้ได้กับทุกพืชนะคะไม่เป็นอันตรายต่อพืชแล้วก็คนนะคะเราฉีดพ่นแล้วเราสามารถเก็บมารับประทานได้นะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะการฉีดพ่นนะคะแนะนำก่อนนะคะการฉีดพ่นเราจะต้องฉีดพ่นตั้งแต่6 โมงถึง9 โมงนะคะเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่ปากใบเปิดนะคะไม่ว่าจะเป็นใบพืชหรือใบไม้มงคลบอนสีต่างๆนะคะก็พยายามเน้นนะคะถ้าฉีดใต้ใบได้ก็จะดีนะคะเพราะว่าใบพืชปากใบเขาจะอยู่ใต้ใบนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกับเพื่อนๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะการทำปุ๋ยน้ำเพื่อไปบำรุงใบนะคะให้ใบแข็งแรงใบเขียวเคี้ยวอร่อยนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยแล้วนำไปใช้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะอย่าลืมลองนำไปใช้นะคะประโยชน์เยอะค่ะ